นะครับ ชื่อเพลงใจสั่งมาหางเครื่องไม่ต้องเต้นเรามาร้องพร้อมกันดีไหมจ๊ะ นะไม่ต้องเต้นยืนนะร้องเลยช่วยคอรัด พร้อมยังจ๊ะ หากว่าเธอผ่านมาได้ยิน เพลงนี้ หากว่าเธอก็คงรู้ดีว่าเป็นฉัน มอบให้เธอคนเดียว อาจไม่เกี่ยวแต่สำคัญ เพราะฉัน นั้นอยากให้เธอได้ฟัง มาช่วยนะจะเฝ้าจะโทรโทรไปหาเธอเลื่อยเปื่อย เด็กก็ยอมแต่ใจชอบเธอ ไม่เบา แต่ใจเจ้ากรรมไม่รู้เลย ว่าเธอไม่ชอบเรา ไม่สนและไม่เอาไม่อยากคุย ก็เลยมาร้องเพลงบอกแค่อยากให้เธอนั้นเข้าใจ ไอ้สิ่งที่ฉันทำลงไป ใจสั่งมา อย่าโกรธเลยนะ คนดี ยกโทษให้ฉันนะแก้วตา ข้าวหลังจะไม่มาจะไม่ จะไม่โทรนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ คุณครับน้อง